สวัสดีค่ะสวัสดีครัไ้วันะไปนะโอเคน้องมีครับผมเอาลนี้เลยค่ะเดบิวแล้วค่ะอ๋อเดบิวแล้วหรอฮะก็เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วดีใจมากครับผมว่าถือว่าเป็นก้าวเล็กๆในการเป็นศิลปินของผมที่ตอนนี้ก็เพลงแรกก็ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ไปฟังกันได้ครับชื่อเพลงว่า first love นะฮะผมฟังได้ท่องทาง TMD Music ฮะมี m อวด้วยฮะอืม ตอนที่ความ้ำเพลงปล่อยออกมาแล้วตอนนี้เพลงดูงนเต็มทุกคนเป็นไงบ้างครับก็นั่นแหละดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจกับเพลงเพลงนี้มากๆเพราะว่าแบบก็ทำกันอยู่นานพอสมควรครับก็เอาไปให้ทุกคนออกมาได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าดีใจครับเห็นทุกคนชมว่าแบบเพลงเพราะแบบเสียงดีอะไรอย่างงี้ก็ดีใจมากๆก็คือพร้อมที่เป็น พร้อมขึ้นเวทีเลยฮนะรอง,งานหน้าเดี๋ยวไปร้องให้ทุกคนฟังเลยับผมพี่ต้นเป็นไงบ้างคะรับฟังแล้วฟังแล้วก็พอครับจริงจริงน้องร้องเพลงอะไรก็พอยิอ่งเป็นเพลงตัวเองมันก็เพาะเข้าไปอีกแบบคูณ2คูณ3าไปเลยใช่แต่ว่าเพลงนี้ก็คือน้องตั้งใจมากครับกับการที่กว่าจะเป็นกว่าจะเป็นเพลงนี้ออกมาคือน้องตั้งใจทุกโปรเซสเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ก่อนได้แบบเลือกเลยว่าแบบเออเดี๋ยวที่คนนี้แต่งอะไรอย่างนี้แล้วก็ เรื่องเนื้อร้องอาจจะมีแก้บ้างนิดหน่อยท่อนท่อนนี้จนถึง MV จนถึงเพลงออกมาคือน้องน้องเต็มที่กับทุกโปรเซสจริงๆครับก็ยินดีกับน้องครับที่ได้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วคนที่4ของ m ีเอ็มดีมิวสิกนะฮะสปอยน้องอยูสี จริงอ่ะอยากฟังพีเตอร์ร้องเนี่ยได้ไหมล่ะนิดหนึ่งนิดนึ่งไม่จริงๆอ่ะอยากร้องกับน้องได้ไหมเพราะว่าจริงๆเราน้องร้องพออยู่แล้วเราก็ไม่อยากไปร้องแบบเออต้นฉบับร้องดีอยู่แล้วร้องอะไรไม่ได้ไม่พีเตอร์ร้องพอร้องร้องร้องแ้วกันร้องด้วยกันร้องด้วยกันท่อนไหนท่อนทุกท่อนเลยหนึ่งสอง

อ๋อเขาไปอันนั้นเป็นในไลฟ์ใช่ไหมในไลฟ์ในไลฟ์ก่อนก่อนที่จะก่อนถึงเวลาปล่อยเพลงถึงไลฟ์แบบว่าแบบว่ามาเตรียมตัวไลฟ์เตรียมตัวฟังอย่างเงี้ยวันนั้นเราอยู่ด้วยกันพอดีเราก็แบบจริงๆวันนั้นอ่ะเราเลิกกองก่อนแล้วเราก็น้องก็มีเป็นไลฟ์ต่อเราก็ไปให้กี้ดังใจน้องเพราะว่าเป็นผลงานชิ้นแรกเพลงผลงานเพลงแบบซิงเกิลของตัวเองชิ้นแรกก็อยากให้กำลังใจทุกๆช่วงเวลาที่แบบเออน้องได้ได้อ m ีเพิ่งเคยเห็นมั้งทุกคน แต่ว่าเพลงก็แอบฟังมาหลายรอบแล้วฮะก็ฟังว่าฟังหลายเวอร์ชันแล้วด้วยพี่พนะัทหลายเวอร์ชันใช่เพราะเพราะเพราะไม่รู้เหมือนกันว<ห><อ>่าเขาส่งให้คนอื่นเช็คหรือเปล่าอ,อะไรอย่างนี้โอ้ผมไม่ได้ส่งให้ใครเลยครับน้อยพีพ่เตอร์คนเดียวแต่ว่าใช่คนที่ได้ฟังก็มีแค่พี่นัทผู้จัดการแล้วก็มีพี่เติร์นนี่แหละครับครับผมชวนให้เพื่อนมาดูดูดีหน่อยนะครับจะได้แบบ ใช่อุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะแล้วปีกจะยิงมาปะหรือยังไงนะออนหน่อยนะครับผมก็ฝากทุกคนไปปั่นวิวกันได้นะครับผมหรือว่าไปดู MV กันได้ดูหลายๆรอบก็ได้ครับผมก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับเปิดทิ้งไว้แล้วฟังเพลงก็ได้ครับผมก็ฝากด้วยครับไม่สงการจะได้ฟังสงการได้ฟังไได้ฟังได้ฟังแน่นอนนะขอเตรียมร้องแล้วหรือถ้าใครไม่ว่างไปฟังที่งานนี้ก็สามารถเปิดฟังได้ครับเออ ลองได้เลยครับลองได้เลยเราสปอยเพลงนั่นหรอไม่รู้เหมือนกันเพลงที่ต้นก็จะมาไม่มีไม่มีตอนนี้คือเพลงน้องเพลงผมว่าเราจะทำอยู่ไหมมีแพลนจะทำไหมเพลงเหรอฮะซิงเกิลใช่ไหมฮอันนี้ต้องรอถามพี่อ๊อฟครับว่าว่าว่ามีแพลนยังไงแต่จริงๆก็มีคุยกันบ้างครับว่าเออยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องรออย่างไรรอทางพี่อ๊อฟครั ไม่ใช่ไม่ใช่เออเรามีโอกาสจะได้ทําไม้อะไรอย่างงี้ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็แบบเออโฟกัสที่เพลงของน้องเพราะว่าคืออยากให้ทุกคนแบบฟังเพลงน้องจริงเพราะว่าเพราะจริงๆถ้าฟังครั้งแรกแล้วอะยังไงก็ต้องฟังครั้งที่2ครั้งที่3เราก็ต้องโหลดติดเครื่องไว้แน่นอนเออติดแอปพลิเคชันไว้ต้องมีแสนวิวไวๆอยู่แสนวิวแสนวิวล้านวิวล้านวิวแสนวิวลแสนวิวแสนวิวไปเลยแมทเลยส่งงานไปเที่ยวไหนส่งงานตอนตอนนี้มี มีงานนะก็ทํางานด้วยกันครับแล้วก็<ช>คิดอยู่ว่าจะน่าจะปีที่แล้วไม่ได้เล่นด้วยกันเพราะปีที่แล้วน้องไม่สบายปีนี้ถ้าว่างก็เดี๋ยวจะชวนเนี่ยไปเล่นใช่แต่ว่าที่ไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับค่ะครับเจ้าคำับ